มวกเหล็กนะคะ ทางเข้าก็ทุรักทุเลแบบที่เห็นนะคะ เรามาจากทางโน้นเนาะ นี่เลยนะคะ ก็ประมาณนี้วันนี้วันธรรมดานะคะ คนก็จะ ไม่ค่อยมีนะ เราเข้ามาเราก็จะเจอรูปปั้นนี้เลย มันจะอยู่ตรงข้ามกับถนนที่เราเข้ามาเลยนะคะเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ ปกติก็จะไม่เห็นหรอกเพราะป้ายมันนิดเดียวนะคะ แล้วพี่ติ๊กเป็นคนแนะนำบอกว่าเราเข้าไปวัดแขกหน่อยไหมพี่ติ๊กมาสองรอบแล้วนะคะ ตอนมาทำถนนให้เขาอะ อ่า ก็เลยถามว่าข้างในมีอะไรพี่ติ๊กก็บอกว่าเราเข้ามาไหว้เฉยๆอ่าเดี๋ยวเราจะลองดูกันนะคะ บรรยากาศก็ประมาณนี้เลย แต่เขาแกะเอ่อเขาเรียกอะไรงานปั้นเนาะงานปั้นเขาสวยอยู่เนาะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูนะคะพี่ติ๊กก็ซื้อใคร อยากทำบุญประมาณนี้นะคะ นี่เลยแต่เขาก็ ปั้นออกมา สวยมากนะคะงานละเอียด แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกัน นี้เราก็มี ของไหว้เป็นชุดแบบนี้ ราคาเท่าไหร่
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทใส่ไปที่ตู้ใช่ไหม
ใช่
อ่า อันนี้มันคืออะไรอ่ะพี่ติ๊ก อันนี้ก็ เราก็ไม่ค่อยรู้เนาะเกี่ยวกับศาสนาเขาเนาะ อาจจะเป็นคล้ายๆเขาเรียกอะไรนี่นะคะ ก็จะมี เขาเรียกอะไรอ่ะคาถาเหรอ นี่เลย อาจจะเป็นเทพของเขานะคะ ก็จะมีเลขหก ไม่เข้าใจเหมือนกันเลขหกคืออะไร นี่นะคะ นี่เลยมีพระพิฆเนศ พระพิฆเนศ เห็นชัดกันไหม นี่พระพิฆเนศแล้วข้างหลังก็กำลังก่อสร้างนะคะกำลังขยายไปอีก นี่ อ่ะก็มีรถเข้ามาเรื่อยๆนะคะ นี่คือ จุดที่จุดธูปน่าจะให้จุดธูปกันตรงนี้นะ แล้วก็มีโบสถ์บูชานะคะ พระแม่ศรีมหา อะไรประมาณนี้นี่ ก็ บรรยากาศก็ร่มรื่นนะคะอ่าแล้วก็เปิดเสียงคล้ายๆก็เรียกอะไรเสียงสวดเหรอ ประมาณประมาณนี้นะคะ พี่ติ๊กไปไหว้ตรงโน้น เดี๋ยวเราตามพี่ติ๊กไปดีกว่าเราไม่เคยมา ตรงนี้เป็นพระพิฆเนศ พี่ติ๊กก็ไหว้อยู่ตรงนี้ ก็อยู่ อยู่ที่อำเภอมวกเหล็กนะคะเขาเรียกอะไรบูชาไปอีกชุดใช่ไหมอันนี้เราจะเข้าข้างในใช่ไหมพี่ติ๊ก ก็เกาะแก่กันไปนะเราไม่เคยเข้าเนาะให้พี่ติ๊กเป็นเป็น ด่านหน้าก่อน อยากเข้าตรงเนี้ย คนนำเราเดินซะแบบเร็วเลย จุดวางของไหว้ พี่ติ๊กก็จะนั่งอยู่ตรงนี้
นี่เชิญห้องในเลยครับนี่คือสำหรับคนเป็นประจำเดือน
อ๋อ
ดีใจดีก็
ออกมาข้างนอกแล้วนะคะ ปล่อยพี่ติ๊กไว้ข้างใน เดี๋ยวเรามารอพี่ติ๊กข้างนอกกันนะ ให้พี่ติ๊กเขาเรียกอะไรอะรับไฟอะ ประมาณนี้ค่ะ ก็กำลังสวดอยู่แล้วก็ มีผู้นำศาสนาเป็นคนพาทำนะคะเก็บไม่แน่ใจว่าให้ไหว้ตามจุดหรือเปล่า เพราะเมื่อกี้เก็บไปตอนที่ถ่ายวิดีโอตอนเราเข้ามาที่แรกมันเป็นจุดที่หกเนาะ นี่ แต่ว่าฝั่งนี้ก็จะเป็นจุดที่ห้าน่าจะให้ไหว้ตามจุดนะคะ ก็แต่ละจุดก็จะมีป้ายเขียนบอก อย่างอันนี้ก็เป็นพระขันกุมารประมาณนี้ ก็ผู้ที่สักการะนะคะ ผู้ที่มีจิตศรัทธาก็เข้ามาเรื่อยๆนะคะ แล้ววันนี้มันเป็นวันปกติด้วยอะ่ะ ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็น่าจะมี มาเยอะอยู่ จุดนี้ก็จะเป็นเหล่าเทพของเขาเนาะ สวดขณะเดินรอบสามรอบอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะมีป้ายบอกว่าเราควรทำอะไรตรงไหน นี่เราก็กำลังจะกลับบ้านใช่ไหม โอเคงั้นเราจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ